สวัสดีครับเพื่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะจ๊ะ สวัสดีครับเพื่อน คลิปนี้ผมก็จะมาทำ Kibble ทั้งหมดนะ
Wow.
ทุกสีเพื่อน แล้วก็จะบอกวัตถุดิบ แล้วก็ไข่ของสัตว์ที่สามารถเอามาทำ Kibble นั้นได้นะ
What?
แล้วก็สัตว์ที่กิน Kibble นั้นๆนะ
Okay.
ผมก็จะบอกแบบละเอียดเลยเพื่อน ก็ฝากดูให้จบ
Yes!
ได้ไม่พลาดนะเพื่อนนะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกัน อันที่หนึ่ง มาเริ่มกันที่อันที่หนึ่งนะเพื่อน สัตว์ตรงนี้ก็จะเป็นไข่ของมันนะ
Okay.
ที่สามารถเอาไปทำ Kibble นี้ได้นะเพื่อน ก็ตามนี้ มา อันนี้ก็คือวัตถุดิบนะเพื่อน ก็ใส่ไปตามผมได้นะ นี่ก็จะได้มา เป็น Kibble แบบนี้
Wow.
อันนี้ก็จะเป็นสัตว์นะ ที่กิน Kibble นี้นะเพื่อนนะ ก็ตามนี้เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะจ๊ะ
Okay.
อันนี้ก็จะเป็น Kibble เขียวนะ อันนี้คือสัตว์ที่สามารถเอาไข่ของมันไปทำ Kibble นี้ได้นะเพื่อน ก็ตามนี้
Wow.
วัตถุดิบก็ตามนี้นะเพื่อนนะ ก็ผสมตามนี้ ผมก็จะใช้เป็นไข่ของกาลิบิมัสนะ โอเค
Wow.
ใส่ไปก็จะได้เป็น Kibble เขียวแบบนี้นะเพื่อน นี่ ส่วนตรงนี้จะเป็นสัตว์นะ ที่กิน Kibble เขียวทั้งหมดนะเพื่อน ตามนี้เลย
Okay.
มาสำหรับ Kibble น้ำเงินนะเพื่อน สัตว์ตรงนี้ก็จะเป็นไข่ของมันที่สามารถเอาไปทำ Kibble นี้ได้นะ
Oh no!
อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบทั้งหมดนะเพื่อน ก็ใส่ไปตามนี้เลย ผมก็จะใช้เป็นไข่คาโน่นะ
Wow.
โอเค นี่ก็จะได้มานะ ใส่ในเตาต้มนะเพื่อน ทุก Kibble ตรงนี้จะเป็นสัตว์ทั้งหมดนะเพื่อนที่กิน Kibble สีนี้นะ
Yes!
มาเพื่อนสำหรับ Kibble นี้นะ สัตว์ตรงนี้ก็จะเป็นไข่ของมันที่สามารถเอาไปทำ Kibble นี้ได้นะเพื่อน
Okay.
ตรงนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบทั้งหมดนะ ผมก็จะใช้เป็นไข่อัลโลนะเพื่อนนะ หาง่ายดิ ใส่ในเตาต้มเหมือนเดิมเลย ส่วนนี้เป็นสัตว์ที่กิน Kibble นี้นะเพื่อนนะ อันนี้คือทั้งหมดเลย ก็เอาไปใช้กันได้นะเพื่อน
Oh no!
นี่ก็จะเป็นสัตว์ทั้งหมดนะเพื่อนที่ไข่มันสามารถเอาทำ kibble นี้ได้นะ ก็ลองดู
Oh yeah.
นี่ก็จะเป็นวัตถุดิบทั้งหมดนะเพื่อนนะในการทำ kibble นี้
Okay.
ผมก็จะใช้เป็นไข่ทีเล็กนะหาง่ายดี ตรงนี้ก็จะเป็นสัตว์ทั้งหมดนะที่กิน kibble นี้นะเพื่อนก็ลองดูไม่ยากไม่ยากนะ
Hmm?
มาถึง kibble อันสุดท้ายนะเพื่อนสัตว์ตรงนี้ก็จะเป็นไข่ของมันนะที่สามารถทำ kibble นี้ได้นะเพื่อน วัตถุดิบก็ตามนี้เลยนะผมก็จะใช้เป็นยูทาเรนัสนะเพื่อนนะเพราะว่าหาง่ายที่สุดแล้ว
What?
ก็ตามนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสัตว์ทั้งหมดนะเพื่อนที่กิน kibble นี้นะมีแค่นี้แหละโอเค
Oh yeah.
โอเคเพื่อนถ้าชอบนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้นะ กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อนได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะ ผมก็มีคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะเพื่อน ก็จะมีคลิปจับสัตว์นะเอาชีวิตรอดแล้วก็คลิปสอนทั่วไปนะเพื่อนนะก็ติดตามไว้เลยไว้เจอกัน
Oh no!